สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป๊าดคือคักแถบันนี่ พ่อแก้วเพิ่นเฮ็ดอันกำแพงพี่น้อง
เออก็สิเฮ็ดกำแพงปิดหัวปิดทาง้
เบิ่งเนี่ย โอ
อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
อันนี้ว่าสิเฮ็ดอันเทิบออกมานี่แหละว่า
ครับ
อ๋
สิเฮ็ดร้านค้า
ครับโอ้ยเหมาะนะครับ
อเฮ็ดร้านค่ะ
บ่เฮ็ดบ่ได้ดอก
ทำเลคักแท้ค่ะ
บรรยากาศดี บรรยากาศดีครับนานาง
โอ้ยบรรยากาศดีที่ได้มากินก๋วยเตี๋ยวพี่
เย็นสบาย
เฮ็ดพวกนี้ก็จะได้เอาออกเบิดนั่นล่ะ
แล้วบัดนี้
ครับ
จ้า โอ
สิตั้งเคาน์เตอร์จั่งซั้นสิตั้งโต๊ะมาจั่งซี้
้
ครับ
โอ้ยสะอ่อนผักกับปะนั่นพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ให้คนนั่งริมนี่ ก็สิเฮ็ดร้อยนี่จะออก
เพิ่นกระปลูกผักกินเบิ่งเนี่ยสะอ่อนเพิ่นมันอีหลีนี่
ให้มัน บ่ได้หด เฮ็ดมานั่งจันจ้า
ค่ะ เป็นจังไดก็เลขเฮาคือคักแท้ <laughs> โอ้
โอ้ยว่ามันหาหนึ่งกลายเป็น50เนาะ
ครับ
พี่น้อง
กลายเป็น 05
โอ้เสียดายเนาะครับเนาะ
แต่ว่าหลักมันก็ได้อยู่แต่ว่าเขียนสามตัวไปอยู่ แต่ว่าบ่ได้ซื้อ
ครับ
850 อัน068เขียนไป
จ้ะ บ่
เออบ่ได้ซื้อ้
โอ บ่
บ่มีงบไปซื้อแต่51กับ14
บ่ ค่ะหาหนึ่งกับหนึ่งสี่
ปานสิเป็น 51กับ14มันบ่แม่นศูนย์มันมา
เอากัน
พอนั่งจังบ่เมื่อย
เออ
เดี๋ยวนางคุยกับพ่อกันจะข้าวพี่น้องเดี๋ยวขอตั้งกล่องก่อน
ศูนย์ ศูนย์มันมาก็เลยอัน ว่าอะไรสรุป
ก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะเนาะ
ว่าตัวป้าศรีเพิ่นก็บอกไปถือกอยู่ว่าแม่นบ่
<laughs>
คือครับ
บอกถืออยู่ดิ
50 เออ
50
นะคะ
ขนาดละเฮาก็ซื้อกลับเอา
<laughs> ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็แม่นอยู่เด้ป้าศรีก็ได้
มันเป็นเด็กเครื่องคา
เนาะ
เออเพิ่นแม่นซุงวดนั่นล่ะ
ครับ ครับ
เป็นเลขเครื่องค่าแต่อยู่นี่หาซื้อท่านนั่นเจ้าทางเฮารถเดียวมานี่
ค่ะ
ครับ
เขาบ่อันเด้
โอ
โอ้้บอก
ยเสียดายเนาะ
ได้เต็ม เลข 50 เออตอนแรกคิดว่าจะซื้อ50อยู่แต่ว่าก็ได้เป็น
50น่ะเป็นเลขที่แบบว่า อันนั้น ค่ะ อืม
โอ้ย
เด็กมาจากไสครับทำไม
มีเงิน100 เดียวก็เลยบ่ซื้อ
เป็นเครื่องคาเครื่องหยังไป
อันพ่อแก้วอันแสดงว่า เลขพ่อแก้วนี่เลขสูตรนี่มันเข้าอยู่แต่ว่าเฮาดึงออกมาบ่เบิดซุโตแม่นบ่ที่ว่าไปจับ
เออหันสมมติถ้าซื้อ50ถ้าต้องซื้อ52 53 50ลงมาหลักมันน่ะ
ของเจ้าให้หา
หันหลักมันเข้า
1 1 4
ให้ 51ก็15นั่นล่ะ
51 15กับ 14 เนาะตอนนั้นเนาะ
แต่ว่าตัวกลับมา 51 เออ สองตัวเนี่ย
กับ3 โตอีหยังก็
สามตัว538
538ก็รุดตัวเดียว
538หันแม่นเอาศูนย์ใส่เขาก็ได้โตด
<laughs>
เออ
โอ้ยเสียดาย
เขาหากว่าได้แต่ว่าเลขวัดมันกับแมนอยู่บ่นึกว่าศูนย์มันสิมาที่กิ่งหันมันออกวันประหัสมัน้บ่เคยมีศูนย์จักเทื่อ
โอ แม่นบ่
เออ แมน
มันขาดเคลื่อนได้เนาะ
หันแมนบ่มีศูนย์มันสิเป็น53 52 58ไปจังซี่
ค่ะ ค่ะ53 52 58ปกติมันสิออกไปแนวนี้เนาะ
เออ
แสดงว่ามันพลิกล็อกสูตรจักหน่อย
พลิกล็อกพลิกล็อก
จ้า
พลิกล็อกบ่แม่นว่าบ่พลิกล็อกพลิกล็อกเลี้ยนะ
บัดน FC ว่าเอาตามอันพ่อแก้วให้นำแนวว่าซั่นรูดแต้มหนึ่งเดี๋ยวไปถามเพิ่นเบิ่งก่อนเพิ่นเฮ็ดสูตรหรือยังก็เลยว่าเพิ่นมีแนวทางให้จักโตสองโตบ่น้อ
มันว่าท่านละไก่มันไก่ๆจังมา
บ่ บ่
เดี๋ยวสรุปหัน
ให้ FC ไปเป็นแนวทางนำแหน่จักหน่อยเพราะว่ามาถ่ายคลิปแล้วกะเฮาจะฮอดมื้อจังมาสรุปอีกได้บ่ค่ะ
มาแล้ว เออเพราะว่า งวดนี้หวยออกวันหยัง
งวดนี้หวยออก เดี๋ยวเพิ่นว่าวัน หวยออกวันศุกร์พี่น้อง
6 กับ 9 มาหนึ่งตัว เอออัน6 ว่ามาหากะยังอยู่
ค่ะ
ศุกร์ครับวันศุกร์
โอ้
เออ หวยออกว่าสูมันกับ69มันออกทั้งหันนี่อย่าง 805บอก
ค่ะ ค่ะ
805ข้างล่างมันออก80 80งวดที่ห้าไปเอางวดก้อนนี่เด้
ครับ
ค่ะ
ไอ้พ่อใหญ่เอามันก็ถือ
อุ้ยเนาะพ่อแก้วเนาะ
ครับแม่นอยู่ครับที่ใด
ก็ถือกันตัวนะ
คะแม่นเฮาตามเนาะ
งวดที่แล้วมาพอซื้อ80 นั่นกับหมูยายสีพูละร้อย
อืม
แต่ว่างวดนี้บ่ได้ซื้อ
ยายสีว่าโอ้
ที่ใด
8008ล่ะพูละร้อย
ที่ใดห้ามไปตามเนาะครับนะ
เออบ่ได้ตาม
ได้ยินบอกอันแม่สีว่าโอ้ยถ้าแม่นอันซื้อ
<laughs>
แต่ว่า
80คืองวดที่แล้วอันรวยเลยว่าซั่น
เออ นั่นแหละ
นะคะ
งวดที่แล้วมาแมรี่เพิ่นก็ทุ่มแต่ 80
ครับ
ผู้ใดก็ซื้อแม่น
ทุ่ม อ้ายเพิ่นก็ฝัน แต่ว่ามันมาออกงวดนี้
แม่นอยู่
ครับ มาตามเนาะครับนะ
แต่บางทีหันบ่ออกงวดนี้สิออกงวดหน้าจังซี่แหม
แสดงว่า
เออ
เลขเฮางวดที่แล้ว
แต่ว่าหันเฮาได้ไปนี่เฮาต้องซื้อ
ครับ
เดี๋ยวบ่แม่นว่าเลขอันเฮาเอางวดว่างหันที่มันบอกมันจะมาออกงวดนี้บ่บัดนี้
เลขการ961นั่นบ่961ก็ระวังเด้อ
เนาะมันสิเป็นคือตัวเก่าบ่หั่นน่ะหนูว่าหนูละว่าอยาก
เออเพราะว่า 961 นั่นล่ะ 961บางทีมันเป็นวันศุกร์มันเป็นเลขวันมัน
ค่ะ
เป็นเลขวันเดือนนี้หยังสิแล้วมา
เอ่อ
ธันวาครับหนึ่ง
เดือนธันวาแต่ว่ามันขึ้นจะคำ
จำ
ต้องเอา
อ๋อ
โว้ยบ่จักละพ่อเอ้ย
อันนั้นตัวมาใส่
<laughs> ลูก
เราต้องเอาคำนั้นมาเบิ่ง
ครับ
<coughs> เพราะว่างวดก่อนเนี่ยมันออกถึงงวดก่อนเนี่ยมันออกกัน มันขึ้น8 คำ
ครับ
8 คำมันก็มาแล้ว8 คำจังหวะมี8มาติด
อืม
มันเป็นหวยออกวันพระ
เอาเบิ่งแนวทางให้
ว่า
FC จักคู่แหน่
สิมานี่หวยสิออกวันพระบ่เนี่ย
บ่รู้
มันจะมีหยังครับ ออกวันพระ
บ่ ได้เบิ่ง
หันออกวันศุกร์หันออกวันพระก็เลขมันก็สูงขึ้นจัง7 8 9 นะ
อื
ครับ
ม
มันก็มาต่างสัน
อ๋อ
วันพระก็มี9มี7มี 8 เลขวันพระเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เอ๊ะแต่ว่างวดนี้รู้สึกว่าเลขจะมีสูงเด้
เลขมี0หา0ย่างกับ0 5 0
บ่แม่นมันสูงนั่นแม่ได้ยินเขาเจ้าว่าเลขมันสิสูงงวดนี้
เลขสูง เลขสูงก็คือ96 97นั้นมาท่านออกในหันคนตื่น 97คักแต่
ครับ
อ๋อ
97ดังคักแต่ว่าคนซื้อมันบ่ได้97คนเน้นหลายนึงหัน
ครับ
ค่ะ
เพราะแก้ว่านี่เป็นตัวใดก็ครับงวันนี้
ว่านี่พ่อกับว่าหันหวยออกวันศุกร์กับ6 กับ 9
6 กับ 9
เอาเขียนเลขเด่นไว้ก่อนบ่
69
เพราะว่าเคยออกวันศุกร์แล้วมันเคยถืออยู่บริษัทเฮ็ดงานน่ะ
6 กับ 9บัดนี้จับคู่ตัวใด
งวดแรกก็ออก96งวดที่สองมาหวยก็ออกวันศุกร์ก็ซื้อ69ก็ถือ
ครับเอา69เลยเนาะครับน้อง
6996กันล่ะ
ครับ
หันเลขวันมัน
6996
ถ้าว่าเลขวันมัน
เอาเลขวันซะก่อน
ต้องไปเบิ่งนะปฏิทินมาวันที่เท่าไหร่
ให้พ่อไปเบิ่งให้คำนวณให้
ต้องเบิ่งปฏิทินมาใส่สองตัวนี้ อันบ่มาสามตัวก็มาสองตัว
จ้า
ครับ
อาทิตย์ที่1 2จันทร์3วันอังคาร4วันพุธ5พฤหัส6วันศุกร์
ครับ6มา
เลขมันสิมา6กับ5 กับเก้ามันสิมาหนึ่งโตหรือสองโต
อ๋อครับ
เพราะว่าเป็นเลข
แล้ว
วันมันหันหกบ่มาหาก็ต้องยังอยู่
ครับ
เก้าอาจสิมาเพราะว่าเป็นวันศุกร์คันเก้าบ่มาก็คือหามาแทน
จ้ะ
แล้วพ่อแก้วมาคกเก่าเนาะครับเนาะ
เออขันไว้เอาวันศุกร์พ่อก็ไล่ตามวัดมันนี่แหละพ่อกับมักตัวใดมันก็
ครับ
ถึงว่าบ่แม่นเป๊ะมันก็ใกล้เคียงแต้มเดียว
มันต้องมีอยู่ในหันหลัก
ครับ
เออมีสุงวดสุงวด
คัน ถ้ามันหลุดนี่ต้องแค่แต้มเดียว
เออ ก็คือ
คันซื้อได้ก็ขึ้นลงเอา
5115 เออแต่ว่าเฮาหักบ่ได้ซื้อเลี้ยง
อ๋อ เฮาบ่ได้ให้หลายเนาะ
หันซื้อสุเทียคือถือแต่ซื้อเลี้ยงเด้
อ๋อ
ซื้อ41กับซื้อ2งวดมันถือลอตเตอรี่ห้าใบ
หมายความว่าสมมุติว่าให้41ก็ต้องขึ้น4
ครับ
42 43 เออเออซื้อลงมาสามหางนี่
42หรือว่า 40 43ไปสิบ่ สำหรับผู้มีเงินก็คือต้องอันนี้เนาะพ่อเนาะ
สำหรับขึ้นสำหรับรถ เออ
ค่ะ
สำหรับขึ้นสำหรับรถเขาซื้อหวย
ขึ้นแต้มลงแต้ม
บางเที่ยเฮาว่าตัวเดียวนี่ล่ะแม่นๆมันก็บ่แม่นเด้มันสิลดหนึ่งแต้มจังซี่
ค่ะ
อืม
เข้าใจอยู่พ่อเพราะว่าบ่มีไผฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดแต่ว่าเฮาก็เบิ่งไปตามสูตรมันเนาะพ่อเนาะ
อืม อืม อืม
นะคะ สูตรแล้วก็กำลังวันสิบ่พ่อ
อืมกำลังวันนี่สำคัญมาสู่งวด อันนี้กับกำลังวันมันหาเนาะ หวยออกวันที่1ธันวาธันวาก็คือหาต้องมา
อืม เดือน
หวยออกวันพฤหัสอาทิตย์ที่1 2จันทร์3วันอังคาร4 วันพุธ 5 พฤหัส
ครับ แสดงว่างวดนี้วันศุกร์
มาบ่สั่น มา
มันเป็น
<laughs> มาตรงๆครับ
มาบ่
หานี่มันเป็นเดือนของพ่อพ่อ
มันบ่ป่าคืองวดมันออกที่แล้วมารางวัลมัน4เห็นว่ามันออก 6 4
ครับ
นั่นเห็นบ่ล่ะ
ครับ
แต่งวดนี้รางวัลมัน9 กับ6เฮา
เป็นหก ครับ
เก้า
ก็เรียกเอา
ครับ ต้องมา
หวยออกวันศุกร์คือรางวัลมันดีๆ
ครับ
คือ6 6ก็คือตัวรองลงมาก็คือ9
ครับ
อ๋อแสดงว่าเด่นหกรองเก้าบ่
ตัวลดลงมาก็คือ5
โอ้
โอ้ภายในสามตัวนี้เนาะครับเนาะ
เออเฮาต้องไล่ตารางวันมันหลักกลับไปเบิ่งในปฏิทิน
6996
ว่ามันขึ้นจักคำมันสิเอาเลขขึ้นจักคำในเดือนธันวานี่มาใส่เลขวันมันนี่
ไล่บ่เป็นแล้วให้พ่อ
ครับ
บ่เฮาต้อง
แก้วละไล่ให้
บ่ได้ไล่เบิ่งปฏิทินเฮาเบิ่งว่าขึ้นแรมจักคำ อันขึ้นแรม8คำเฮาเอา8มาใส่
อืมครับครับ
ค่ะ
มันต้องสั้น อันขึ้นแรม6คำก็เอา6มาใส่ตัวเฮาได้
ครับ
มันจังถือโดยมากว่าสิเอาเลขกัน
อืม
ขึ้นแรมของเดือนของต้นเดือนมาใส่
ครับ อืม
เอามาเบิ่งเนี่ยเป็นหยังซะนะ
อันเบิ่งเลขมันบ่มีปฏิทินเก่ามีอยู่เฮียนยายสีพุ่น
ครับ
บ่
ปฏิทินใหม่บ่มี
โอ้ ค่ะ
พอสิเบิ่งสั้นเบิ่
มันบ่เห็นเนาะ
งแรมเบิ่งขึ้นมื้อนี้จักคำ
ค่ะ
สมมุติเฮาได้96นี่อันคือมื้อนี้4คำเฮาเอา4มาใส่สองตัวนี้
สี่ ครับ
เฮาก็ไปตัดซื้อเอา
อ๋อ
ครับเป็น4649มันสิบ่ครับ
เออก็จังซั่นล่ะเฮาก็เอามาใส่แล้วเฮาสิตัดซื้อเป็นสองหางเอา
ครับ
ค่ะ
อันนี้สมมติซื่อๆเด้อครับเด้อ
เอออันนี้สมมติ
อืมต้องสมมุติว่าเว้าให้ฟังเพราะว่าเลขมัน
เออเพราะว่าเป็นพ่อเป็นคนวิจัยจังซั่น
ปีนไปปีนมาได้เนาะ
<laughs> ครับ
เขาสิถือหวย
ค่ะ
เป็นคนวิจัยแบบนี้
บ่แม่นว่าเว้าบักใดบักนั้นได้ต้องรู้จักขยับพร้อม
บ่เร็วเขาต้องหาตัวใส่
<laughs>
ครับ
หันบางเที่ยมันก็สิเป๊ะอยู่นั่นแหละบางเที่ยก็บ่เป๊ะเด้
บ่เป็นเสมอไป
มันบ่เสมอไป
ค่ะท่านผู้ชม
แต่ว่าส่วนมากก็จะเข้าประจำวันจังซี่เนาะครับเนาะ
ข่าวเลขวันข่าวสุงวด
แต่ว่าผมสังเกตเบิ่งเข้าหมดเด้ตอนเอาวันพุธมี4 พฤหัสเมื่อกี้มี5ถ้าเบิ่งงวดหน้าวันศุกร์จะมี6บ่เนาะครับเนาะ
ข่าว ข่าว แต่ว่ากัน หันสุหกบ่มาหาก็ต้องมาอยู่แทนแต่ว่าจักสิมันสิเปลี่ยนแปลงแนวใด
ครับ อืม
ค่ะ
แต่ว่าเลยมาก คนซื้อหวยเขาก็จะบ่ได้เบิ่งไม่ผู้ใดบอกเขาก็ซื้อไปโลด
ครับครับ
ค่ะพ่อ
แต่ว่าพอสิเป็นคน
วิเคราะห์
วิเคราะห์เลข
ค่ะ
แต่มันก็พลาดได้คือกัน
ครับ
ของนี่ของเสียงดวงแต่ขนาดเขาในคลิปโทรศัพท์มานี่
พลาดก็คือพลาดน้อยแม่นบ่ครับ ครับ
ค่ะพ่อ
แหงเบิ่ง เลขสองตัวที่ละหกหางบ่เข้าจักตัวฮอดบ่ใกล้จักตัวนี่พอเบิ่งงวดที่แล้วมาที่
ครับ
ของ
ตัวเลขประจำวันบ่ได้
ขึ้นไปซื้อ
เฮายังไก่เนาะ
เนาะครับเนาะ
<laughs> ของเฮายังแค่แต้มเดียว
ฮอดบ่ใกล้จักหาง
ครับ
เขาให้7 4 6 8ไปพุ่นราคา
จ้า
อีหยัง37ไปจังซั่น
ครับ
งวดที่แล้วมาเบิ่งในที่ว่าอาจารย์ให้หวยนั่น
ว่าแน่
อืม
ฮอดบ่ถูก
คักๆว่าแน่คักๆไก่ปานยังเหรอ
บ่ถูกบ่ถูกบ่ถูก บ่ถูก
สู่ประจำวันเฮาบ่ได้เนาะครับเนาะ
อันนี้สูตรประจำวันคือหลักเฮาไล่เลขวันไปอยู่ไสก็ตามเฮาไล่เลขวันหวยออกวันหยังอันนั้นล่ะเฮาเอาเลขวันมันมาหาตัวมาใส่
ครับ
แต่ว่าก็มันก็ขึ้นอยู่กับผู้จับผู้เว้าคือผู้วิเคราะห์คือพ่อเพิ่นเว้าเด้คือการที่เอาตัวเลขมาก็ต้องวิเคราะห์ตรงนั้นตรงนี้
สองตัว ต้องวิเคราะห์
อ่ะคือเฮาบ่ได้เฮาอยู่ดีๆเฮาจับมาเลยบางเทื่อเฮาบ่วิเคราะห์ก็
สมมติบางที เดือนนี้เดือน 3เดือน5นี่เดือนหยัง
บ่รู้คือกัน ฮะ
12บ่
เดือน12พ่อ
เดือน 12บางทีเขาก็เอา2มาใส่ก็ได้เพราะว่าท่านว่านี่
จ้ะ
ครับ
มันออกปีกายเนี่ย มันมี2มากก่อนเด้ เพราะว่าว่าแหวน
อืม อืม
อักษร
อืม
ตีเลขนี่คือเป็นอักษรนำเด้
อ้าวบ่พ่อ
อักษรว่าแหวนคือเฮาฝันเห็นคนซื้ออีหยัง
โอ
ซื้อสอ้เสียก็คือ4 ซื้อกอไก่ก็คือ
ครับ
เนี่ย
9 ซื้ออันต่อเต้าก็คือ3คือ7
อ๋อ อ๋อครับ
โอ้ยกตีบ่เป็นคัก
วิจัยไปนั่นได้จังอันนั้น
เจ้าเสด็จเจ้าพ่ออีพ่อ
ท่อท่งนะครับ
ฮะ
ว่าวิเคราะห์เนาะ
ท่อท่งนี่ตัว
ท่อทงกับกะหาอันตัว
บ่ครับ
เอาอันนั้น
มันเป็นท่อ
บ่พ่อโอ้เอาอันนั้นลูกพอดีลูกฝันว่าลูกสิอันเล่าให้พ่อฟังเด้อให้พ่อเป็นผู้ตีความฝันเด้อ อันฝันเห็นงูสองมือ
งูอย่าง
แต่ถามว่างูบ่แม่นใหญ่เด้
งูบ่ใหญ่
แต่หูว่าเป็นงูมาหาสองมือแหม
สองมือกับสอง
แน่
เขาก็ตีว่าแต่สอง
งูเด้หั่น 2772บ่คือหยัง
แต่ว่าเลขเขาให้มากเขาเอาได้เด้
อิหยัง หนูนั่นตี27
ถือแล้ว
<laughs> แน่
เขาให้มาก927
เอ้า ผู้ใดให้มา
<laughs> โอ้ยพอยางเขาหน้าบ้านคนถามตื้อๆอยู่นี่
คือตรง บ่
ผู้ใดก็ถามแต่หวย
เขาก็ว่าให้มาหาอีพ่อบ่ทันได้มาหา
ก็เขาเห็นพ่อ ออกคลิปนี่แหละเขาเบิ่งเบิดถ้ามันโป่งนี่
ออกคลิปบ่ อ้าว เอาว่าจะตั้งฝันเห็นงูสองมือก็เลยว่าสิมาหาพ่อแก้วก็นะเถอะพ่อแก้วตีให้อะไรว่าสิ
ครับ 927มาจากไสก็ครับเนี่ย
927เฮาก็ซื้อเลขวันมันใส่เฮาเอาหันเฮาบ่มาเฮาก็ซื้อ627ก็ได้มันเป็นไปได้9กับ7ตัว
อืม ครับ
บ่
เดียวกัน
เอาคือสิมันตรงกันแถวนี้
อ้าว
<laughs> เขาให้มาบอก927นั่น
เขาให้มา
เขาเอามาแต่ไสเขาถืออยู่บ่งวดที่แล้ว
แต่ว่าก็บ่ได้บอกผู้ใด
เขาถือระบ่งวดที่แล้ว
ฮะ
เขาถือบ่งวดที่แล้ว
ก็ถือคือกันนั่นแหละ
เขาเจ้าน่ะ อ๋อเขาเจ้าถือ
ถือ
แต่ว่าหนูฝันซื่อๆดอกหนูก็มาเว้าให้พ่อฟังซื่อๆนี่ล่ะ
แต่เฮาก็ตีง่ายๆ
ก็เป็นจังโศกเนาะพ่อเนาะ
งูมันก็เป็น7เพราะว่าไม่
927เนาะ
ค่ะ
7หันมันยาวกำลังเทียมันก็เป็น9
บ่ยาวก็บ่เห็นใหญ่บ่เห็นยาวคักปานนั้นแล้วหูแต่ว่าเป็นงู
แล้วแต่ หันว่ามัก 27มันก็เข้าเลขล็อกเขาให้มาจ้ะ
น่ะ
อืมพ่อแก้วก็ได้ตัวนี้มาคือกันเนาะครับเนาะ
เจ๊ตังตี27 อีพ่อ
อันนี้เลขฝัน
<laughs>
แต่ว่าบ่ทันได้ซื้อเด้อพี่น้อง 27นี่
927เลขพ่อแก้วได้มาพร้อม กับโบแน่เนาะครับเนาะเลขสวยอยู่
ตรงกันกับเจ๊ตังตีอยู่27เพราะว่าเลข927นี่ เลขลับเขาให้มา เลขลับให้มาบ่ทันได้บอกไผอยู่ว่าซั่นฮู้นำกันแล้วบาดนี้
จักถือกจักล้าน2 ล้าน
สิเอาไปเฮ็ดจั่งใดเฮากันเฮาถึกล่ะ
เอาก็สิมาเฮ็ดงานเฮ็ดดีๆสิตั้งเป็นสำนักเลย
<laughs> ตั้งเป็นสำนักบอกหวยเลยบ่พ่อ
<laughs> หันได้ก็บอกนะ
ค่ะ
ครับ
อยากทำบุญ
ครับ
บอกคือเก่า
บ่แพง
บ่แพงเนาะ
บ่ ผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อลางคนเฮาบอกจำจนฮอดบ่ซื้อเขาก็บ่ซื้อหรอก
เว้าสู่กันฟัง
ครับคนบ่มีดวงบ่มีโชค
มันเขาบ่มัก แม่น
ครับ
ค่ะ
มันสิไปแพงอีหยังลางคนได้หวยถอยหน้าถอยหลังคนถาม
<laughs>
บ่ได้
เพิ่นย้านมันหลุยบ่
เจ้า
ก็บอกไปโลดแต่ว่าบางเที่ยเฮาบอกก็บ่มั่นใจเด้อจักสิออกบ่ออกเด้อซื้อเบิ่งก็
ครับ
เขาเจ้าว่าจั่ง
ว่าซ้ำนี้ก็แล้ว
ครับ
ซี้เด้อเอ้าเลขพ่อแก้วนี่ก็น่าสนอยู่เลาบอกก็บ่แม่นว่าสิซื้อคักซื้อแหน่เลาบอก5115ก็ให้ขึ้นแต้มลงแต้มก็มีความเล่า
ว่าตามธรรมดาเนี่ย หวยออกวันที่1นี่1มันสิมาติดหา ม
อืมั
นบ่น่าเอาศูนย์มาใส่
ครับ
ออกปีกายนี่ก็15เด้ เดือนธันวา
โอ้ที่เคยจำได้บ่ครับ อืม
โอ้บ่พ่อ
แต่เลขเจ้าของถือยังออก ถือเทื่อละ3ตัวบนก็ยังจำได้เนาะ
ค่ะ สามตัวบนก็จะ
ถือตอนนั้นอยู่โรงงาน311ฝันเห็นงูเหลี่ยมใหญ่มานอนขด
ค่ะ
นอนยามคืนข้างห้องเนาะมันเป็นกำแพงไม้อัดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โรงงานเฮ็ดให้อยู่
ค่ะ
ไหลลื้อๆๆๆๆออกมาเป็นเลข311 แต่ว่างูน่ะก็เป็น311เป็นเหลี่ยมเป็นเจ็ดงูเหลี่ยมตัวบักใหญ่มานอนขดอยู่ในห้องอยู่แต่ว่าตื่นขึ้นบ่มีงูเด้ นั่นน่ะ
ในฝัน
ก็ได้เห็นเลข311ไหลออกคือจอโทรทัศน์ไปซื้อมีเงิน200ไปบอกหมู่ว่าซื้อบ่ ซื้อบ่สุคือบ่ซื้อหันถือเครื่องนึงกูให้ซื้อ100นี่ไล่คนละเครื่องเจ้าของก็ไปซื้อก็ถือเป๊ะ100คูณ100
ป๊าด ตอนนั้นน่ะสามตัวแม่นบ่
สามตัวบน
ป๊า
สองตัวก็ถือ
ด เจ้าคือสุดยอดแท้
อยู่ร่ม
ฝันแม่นอยู่อันนี้
กลับไปอยู่โรงงานอีกอะรอบที่สองมา
ค่ะพ่อ
ก็นั่นแหละก็เป็นเงินสะสมมาตอนนั้นบ่ทันมีเงินเด้
ค่ะ
บ่ทันมีเงินบาดนี้รอบที่สองมา ฝัน บาดนี้เอ้ย ตอนนั้นมันเป็นหวยออนไลน์อยู่เนาะ
ค่ะ
467อ๋อ
จำได้เนาะ
46 467
ค่ะ
สามตัวบนเป๊ะคนมาเต็มห้องเป๊ะยังบ่แรงเฮ็ดงานในโรงงานเลิกงาน
ครับ
เขาว่าพ่อใหญ่แก้วถือหวยพ่อใหญ่เจ้าถือหวยผู้ใดก็มาขอกินเหล้ากินยาก็เฮ็ดงานนำกัน
<laughs> ครับ
เจ้าก็ให้
นั่นล่ะ
ฉลองกันเลยนะครับเนาะ
เขาเจ้ากินนะ
ก็ได้เป๊ะ100 คูณ 100
เจ้าก็ซื้อเลี้ยงว่าซั่นว่าติ
ครับ
บ่ซื้อเลี้ยงปานนั้นเด้
บ่
กินพอสมควรบ่เป็นคนฟุ่มเฟือย
อากับ ค่ะ
บ่ตรง
อืม
ก็เอาตามที่นั่นก็กินนิดหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ๆคือฟุ่มเฟือยเฮาก็อยู่บ่ได้
จะลองนิดหน่อยเนาะครับเนาะ
แต่ว่าก็ให้กินเพราะว่าเฮ็ดงานนำกัน
ค่ะ
อันน่ะ บาดนี้เนี่ย ก็ถือกัน สองตัวสามตัวงวดที่สามมา นี่ก็ยังเขียนไว้เบิดได้นี่143
อืม
143นี่ เป๊ะเลย
อืม
บอกกันหัวหน้าเฮ็ดงานนำกันซื้อเพิ่นขายหวยออนไลน์เนาะ แต่ว่ามันถือทักษิณมันถือออนไลน์นำได้ตอนนั้นถือสามตัวบนนำถือสองตัวล่างพร้อม
ครับ
โอ้ทั้งบนทั้งล่าง
ถือเบิดหันถือเลขถือเบิดเพราะว่าเป็นคนซื้อบนซื้อล่าง
อืม
ออกล่างก็ถือออกบนก็ถือ
คันเฮาซื้อนี่อย่าลืมไปกลับบนล่างสิบ่พ่อ
ซื้อเลขมันต้องซื้อสั่น
กันไว้เนาะ
จะไปทื่นตัวเดียว ทื่นตัวเดียวคือหามันเพี้ยน
เสียใจเด้อออกมาว่าติ
คำมายังไปแรงบอกหัวหน้าเอกซื้อเพิ่นก็บ่ซื้อเจ้าของละซื้อทั้งออนไลน์43ซื้อทั้ง147โอ้ยคำมายังไปแรงหวยออก143 ถือทั้งออนไลน์เพิ่นไปรับเงินอยู่อันบางบัวทอง
เจ๊ตึม
<laughs> ค่ะ
ไปรับเงินออนไลน์อยู่บางบัวทอง้
โอ เจ้าดีใจเด้อเนาะ
สามตัวบนแต่ว่ารับอยู่โรงงาน
ได้หลายปานใดงวดนี้
ก็ได้200
โอ้ ได้หลายบาท
200 ก็ได้เลขใต้ดินน่ะสองตัว100
โอ้
เอาเดือนธันวาปกติมันสิออกตัวใดก็ครับ ตามสถิติเก่า
ตามสถิติก็เดือนธันวาเฮาก็ ว่าเอาตามวันมันเฮาจะไปว่าเดือนธันวาเฮาว่าเดือนบ่ได้หวยเฮาต้องไล่เลข
ครับ เอาตาม ครับ
รายวันเลขประจำวัน
วันมัน มันจังสิฮู้
ครับ
เอาเป็นวัน
เฮาสิว่าเดือนนี้หวยสิออกตัวใดตัวใดบ่แม่นเด้
ครับ
ต้องเลขวันหวยมันสิออกเลขวันสู่งวด
หวยมันออกวันอะไร
หวยออกวันหยังคือหวยน่ะมันสิมาสู่งวด
หวยมันออกวันศุกร์
อืม
บ่มาบนก็มาล่าง
ประจำวันเนาะครับเนาะ
มันเป็น
อันสิว่าเดือนไหนหวยออกเดือนไหนเดือนใดบ่
บ่ได้เนาะครับเนาะ
มันบ่ได้
ครับ
ต้องเอาเป็นหลักแม่นบ่พ่อแก้ว
บ่ถือ เอาหลัก
โอ้ค่ะ
ต้องเอา
หลัก
จำกัดลงมาเป็นวันครับ
เป็นวัน
ครับ
คือหวยออกเดือนธันวาสิเป็นว่าอันนี้มันออกวันศุกร์แม่นบ่
วันศุกร์ครับ
ค่ะพ่อ
งวดที่แล้วมามันออกวันพฤหัสแม่นบ่หา
ครับ
ค่ะ
มาบ่
มาครับ
งวดนี้ออกวันศุกร์
ครับ
หก
6 กับ 9
ครับ
ค่ะ
กับ5ตัวหนึ่งบ่มากับตัวหนึ่งมา
ค่ะ
ครับ
จ้า
6 กับ 9 กับ 5
ซุ้มนี่คือเป็นเลขเด็ดเลยเนาะ
นี่ล่ะ
ค่ะ
กะมาคือ ก็ได้เงินสะสมไว้ตอนอยู่โรงงาน
ค่ะ
บาทหนึ่งก็มาได้อัน อีกเด้ อันเลข53นี่ก็ถือดูได้เคยถือ
บ่พ่อ
มันเป็นเลขดวง
ครับ
ไปที่นี่ก็มาได้อันนั้น มาได้เลขอัน ที่อย่างตอนนั้นมันออก59ออก579บอก
ครับแสดงว่าถึกบ่อยอยู่เนาะครับเนาะ
บออยู่โรงงานบอพื้นอยู่โรงงาน
ครับสามตัวตรงๆ
พ่อนั่นถือไอ้ สามตัวนี่จักเทื่อแล้วถามเนี่ย
ว่าหลายเทียนับบ่ถ้วน
นับบ่ถ้วน
โอ้ติเจ้าก็ถือหลายเทื่อแท้
หลายเทียอยู่ เฮ็ดงานอยู่อันกรุงเทพอันร้านอาหารก็ถือหลายเทียสามตัวบนถือโต๊ดถือเต็ง
นับบ่ถ้วนบ่สามตัวบนน่ะ
ถือ ถือทั้งบนทั้งล่าง
ป๊า
หลาย
ด
หลายงวด
ชีวิตจริงเลยพี่น้อง
แต่ว่าหากถือเทียละ50 บาทเทียละ20 บาท ทั้งเทียก็สูงสุดก็สิ40 คูณ 40จังซี่ก็มี
ค่ะ
แล้วแต่รางวัลเงินซื้อ
ก็บ่ได้ว่าซื้อหนัก
ก็บ่ได้ว่าซื้อหลายแต่ว่ามันเป็นเลขสามตัว
เกินไปเนาะ โอ้สามตัวได้หลายเด้อ
ก็ได้อยู่
เนาะพ่อ
แต่กินบาทละ500บ่คือซุมื้อซุมื้อมันบาท400เนาะ
ก็ลดลงมาเนาะแม่น
เอาเฮ็ดเนี่ย
แทนที่จะให้เพิ่มขึ้นมันเป็นลดลง <laughs> เออ
ต้นคันใหญ่มาก
ตอนสิออกจากโรงงานบางกอก ฝันเห็นท่าบ้านขี่จักรยานไปหาหน้าโรงงานบางกอก
ค่ะ
หน้าโรงงานบางกอก ได้
ค่ะ
53พ่อเฒ่าจงเล่าหน้าดำๆม่นๆคนอยู่นี่ล่ะตะกี้เพิ่นไปขายของอยู่บริษัท ขายกับข้าวเห็นแล้วมา มันเป็น53ตัวนี่มันมาหน้าโรงงานหน้าโรงงานก็มีป้ายเนาะ มีมันป้ายหน้าโรงงานมันปะเสีย2 523
ค่ะพ่อ
บ้านเลขที่ เอากันยังว่าซื้อ53ได้300เงิน
ปาด ได้หลายเนาะ
ตอนนั้น
ตอนนั้นก็ซื้อหนักอยู่เนาะ บางเทื่อก็หนักกันคือกันนะ
มันฝันได้คักเด้
ยามฝันได้นี่ซื้อเลยแมันบ่
เฮาฝันได้คัก
อ๋อนะคะ
แต่ตอนนั้นเฮาเฮ็ดงานเฮามีเงินเดือน
ค่ะ
มันก็ได้ซื้อได้
เอาสุกๆมันหมานเด้อพี่น้อง
คำมายังไม่แรงก็ถือหวยแต่ว่าเฮาฮู้สึกอยู่ในความฝันแต่ว่าบ่ได้แก้สู่ฟังก็เลยเห็นว่าจูงลูกชายมันเป็นเด็กน้อยก็เลยว่าเป็นหนึ่ง
มีแต่ว่ามาหา แต่จูงหนีบ่คือจังไดล่ะติ
จูงหนีแต่ว่าหมอศูนย์ในใจ
โอ
ความฝันนั่น้ชัดๆจังซั่นล่ะ
แต่ว่าบ่ได้ว่าศูนย์เฮาบ่ตีแต่ไปในทางที่ดีเนาะ
ก็ตีแต่ 1หาแต่ว่ามันออก05
โอ้จ้ะ จ้าพ่อ
อันแม่ยิ่งมันก็เป็น4แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ปานใดแท้มันย่างมาจูงแขนลูกมาติดแอดแปด
ผู้ชายก็เป็นหาได้เนาะพูดถึงเนาะ
เป็น5ได้
เนาะ แต่ว่าเราต้องคือขึ้นแต้มลงแต้มนี่คือได้แน่นอนนะพ่อเนาะ
นั่นล่ะ
เอาพี่น้องสำหรับตัวเลขนะคะก็เป็นตัวเลขของพ่อแก้วนะคะ ที่ให้เบิ่งเมื่อกี้นะคะ คุณพ่อบอกว่าเลขมันสิมาเลขวันนี่แหละให้เอาเลขวันเป็นหลักนะคะสำหรับงวดนี้พ่อแก้วเพิ่นให้แนวทางไว้ก่อนเด้แต่บ่ได้หมายความว่าสรุปเลขเนาะพ่อเนาะ เอาเป็นแนวทางเว้าสู่กันฟังก่อน
เว้าสู่กันฟังซื่อๆ
ค่ะเว้าสู่ฟัง
หันมันมากก็คือตามรางวัลมันนี่ล่ะ
ค่ะ6996
งวดที่แล้วมันก็มาว่าหาสิมามันก็มา
นะคะท่านผู้ชม หามาอีหลีตัวละ
ก็มาอีหลีงวดก่อนก็ว่าสี่ก็สิมาก็มาอีหลี
ค่ะ นั่นเห็นบ่ล่ะงวดนี้6สิมา
งวดนี้บ่หกกับเก้ามา
บ่6กับ9เด้อพี่น้องมานะคะ
มันก็มีรางวัลมันจังซี่ล่ะ
ค่ะ
แต่ว่ามันหันมันออกตามรางวัลมันนี่เป๊ะมันก็คือซื้อ9669นี่ล่ะ
แล้วก็เลข927นี่เขาเจ้ามาบอกเด้อบ่แม่นพ่อฝันเด้
927บ่แม่นพ่อฝันเด้
บ่แม่นพ่อฝันเด้แอดมินเขียนผิดพี่น้องเอา
เขาเจ้ามาบอก
อันคนอื่นเขาฝัน
ก็ ผู้อื่นฝันเขาเจ้าเว้าสู่ฟัง
ผู้อื่นฝันเขาเจ้าเว้าสู่ฟังนะคะพี่น้อง
เขาเจ้าได้มา
เอาแต่ว่าก็บ่เป็นหยังก็เว้าสู่กันฟังก็จดไว้ให้เป็นแนวทางเนาะพ่อเนาะ นะคะ
มันบ่ถือบ่หยังก็จะว่ากัน
เว้าสู่กันฟังเนาะพ่อเนาะ
<laughs>
พี่น้องคะถือผิดจังใด
ไผก็อยากถือเบิดนั่นล่ะอยากรวยเบิดทุกคน
ถือผิดจังใดอย่าว่ากันได้เพราะว่าแอดเจตังก็คือรู้จักกับคุณพ่อก็
ก็เบิ่งแต่ร่ำอวยพรเนี่ยก็ยังว่าให้พี่น้องคนไทยมีความสุขร่ำรวยทุกคนแต่ว่านักทองท่านได้คักบางตอนมันก็ท่องได้
<laughs> เอาเจ้าเห็นอยู่บ่เขาเจ้าเว้าสู่ฟังอยู่บ่เขาเจ้าส้มเจ้าเถอะเด้
โอ้ยเข้าไปในบ้านนี่เขาเจ้าถามบ่บ้าน
เขาเจ้าส้มเจ้าในคลิปนี่แม้ว่าเจ้าล่ำมวน ก่อนนั้นได้แล้วบ่ก่อนนั้น
ก็นี่หลักก่อนว่าสุฟังอวยพรไปมันก็เกี่ยวกับ
บ่แม่นก่อนอันที่เฮาอันเขียนแหม ที่เจ้าเขียนบ่ทันได้ซ้อมนั่น
ก่อนนะ ก็นั่นล่ะเว้าอยู่มันเป็นก่อนอวยพรคือล่ำละอวยพร
เอาบ่ บ่
ให้พี่น้องทุกคนมีความสุขแล้วก็ให้อันคนไทยทุกคน
อ๋อ ค่ะ
ร่ำรวยร่ำรวยเจริญ
ค่ะ
ก็ว่าไปแต่ว่ามันหักบ่ได้ทองนี่แหละก็ค่างานจังซี่ก็มาเบิ่งสร้างเบิ่งเฮ็ดอันนั้นอันนี้
จ้ะ อ๋อ จ้ะ
เมื่อมือก็บ่ได้อันนั้นดอก
พี่น้องสุกๆมันหวานเนาะพ่อเนาะเอาคุณพ่อขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆเอา มันๆ